สวัสดีครับ มาต่อกันกับ CHiQ A5U หลังจากแกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้เรายังไม่ได้ต่อ Input อะไรเข้าไปนะ ก็คือเราเสียบแค่สายแลนนะครับ เพื่อเช็คอัปเดตเฟิร์มแวร์เขาก่อน หน้าตารีโมทเขาจะเป็นแบบนี้ นะครับ ครั้งแรกเขาก็จะโชว์ Input นะครับ อย่างที่บอกเรายังไม่ได้ต่ออะไรเข้าไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับ เราเข้าไปที่ปุ่ม Home ก่อน ปุ่ม Home อันนี้ นะครับไอ้นี่ interface เดิมๆ ของเขาอยู่มีอะไรบ้างมี Setting นะครับ แต่ช่วงนี้ สังเกตขึ้นว่ามี System Update นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันมาดู Setting ก่อน Setting ก็คือมีโหมด Picture นะครับ True Color นะครับ ไว้ให้เราปรับแต่งสี Calibrate สี นะครับ MEMC นะครับ มีให้ 3 ระดับ เช่นเดิมนะครับ โหมดนี้ถือว่าสำคัญมากกับการดูหนัง นะครับผม Sound นะครับ ก็ จะต่อภายนอกหรือต่อภายใน เนื่องจากว่าของเขามี ลำโพงแถมมาให้อีก 2 ตัวนะครับ ผมมีช่อง Output แยกออกมาให้ นะครับ รวมถึง การตั้ง อ๋อนี่ ตั้งค่าเสียง delay ได้อีก นะครับ มีส่วน Network อันนี้เดี๋ยวเราต้องเชื่อม Network ก่อน นะครับ รองรับทั้ง 2.4 แล้วก็ 5G นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ นะครับสำหรับการเชื่อมต่อลำโพงภายนอก ถ้าเรามีลำโพงบลูทูธอยู่ search ตรงนี้เขาก็จะมองเห็น พอดีอันนี้เราไม่ได้ต่อ นะครับ System มาดูชื่อเขา Device Name นะครับ ก็คือ CHiQ A5U นะครับ System Info นะครับ เป็น Android เวอร์ชัน8อันนี้ตั้งนาฬิกา Time Zone นะครับโอเคเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาเล่น Light Source ตรงนี้ก็คือจะ แบ่งปรับเป็น Standard นะครับ Soft Bright นะครับขึ้นอยู่กับแสงรบกวนนะครับอันนี้เราเปิดไฟแต่เนื่องจากจอที่ใช้เนี่ยมันเป็นจอ ALR นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความสว่างหรือความคมชัดมันจะดีมากกว่าจอข้างหลัง นี่ครับเราใช้มันจอตัวนี้อยู่ โอเค Display เหมือนเดิมนะครับตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าการปรับ Keystone นะครับ ให้ใช้เป็นแบบ manual ด้วยเหตุที่ว่ามันจะทำให้ความคมของภาพเนี่ยสม่ำเสมอทั่วกันทั้งจอ นะครับ เพราะฉะนั้น pattern อันเนี้ยนะครับเอาไว้เล็งในการปรับภาพแล้วก็ใช้วิธีการ ปรับที่ฐานเครื่องเอา นะครับรวมทั้งโฟกัสตัวนี้ก็คือกดซ้ายขวาเป็นการโฟกัส ง่ายๆนะครับ โอเคไม่มีอะไรละถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ System Update กันก่อน นะครับ โอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมขออัปเดตเครื่องแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ